ห้า วิธีแก้เท้าเหม็น กดติดตามเพื่อรับสาระดีๆ
เท้าเหม็นเกิดจากแบคทีเรียบริเวณเท้าที่ทำปฏิกิริยากับเหงื่อ จึงทำให้เกิดกลิ่นเท้าที่ไม่พึงประสงค์ วิธีแก้เท้าเหม็น หนึ่ง ใช้ทิชชู่เปียกดับกลิ่นเท้า ชู่เปียกช่วยในเรื่องการดับกลิ่นเท้าไม่พึงประสงค์ได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว และยังช่วยลดกลิ่นเหงื่อระหว่างวันได้ สอง น้ำส้มสายชู นอกจากนำมารับประทานแล้วยังสามารถช่วยลดกลิ่นเท้า โดยผสมน้ำเปล่าและน้ำส้มสายชูในอัตราหนึ่งต่อสี่ หลังจากทำความสะอาดเท้าเสร็จให้แช่ไป สิบห้า นาที กลิ่นเท้าที่เหม็นจะหายไปเนื่องจากน้ำส้มสายชูช่วยยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย สาม สวมถุงเท้าและเปลี่ยนบ่อยๆเนื่องจากถุงเท้าดูดซับความชื้นและซับเหงื่อได้ดี
เนื่อง
หากเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงการสวมถุงเท้าที่เปียกชื้นเพราะจะทำให้คุณมีกลิ่นเท้าที่เหม็นคูณสอง สี่ เปลี่ยนรองเท้าคู่สำรอง การใส่คู่เดิมซ้ำๆเป็นเวลานานๆทำให้มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ การสวมรองเท้าเพื่อป้องกันไม่ให้เท้าเหม็นแนะนำควรเลือกรองเท้าที่กระชับพอดี จะช่วยให้รองเท้าของคุณสามารถระบายอากาศได้ดี หากไม่จำเป็นต้องสวมรองเท้าผ้าใบ ควรถอดเพื่อระบายความอับชื้น หรือเลือกใส่รองเท้าแตะ ห้า ดูแลสุขอนามัยเท้าที่ดี โดยการล้างเท้าด้วยสบู่ต้านแบคทีเรีย หลังจากทำความสะอาดเสร็จควรเช็ดให้แห้ง โดยเฉพาะระหว่างนิ้วเท้าสามารถใช้สครับหรือมาร์กเท้าเพื่อบำรุงรักษาเท้าให้มีความสะอาดอยู่เสมอ
เอา
แค่นี้เท้าของคุณก็จะไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อีกต่อไป
แค่